สวัสดีครับ หนุ่ม สี่สิบห้า อัพ ทำกินเองอยู่บ้านนะครับ กับเมนูไข่พะโล้หมูสามชั้น คลิปที่แล้วนะครับที่แนะนำการต้มไข่แล้วผมได้ไปนมัสการหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วได้ขอไข่กลับมานะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปทำพะโล้หมูสามชั้นกันเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ วัตถุดิบที่ต้องเตรียมก็จะมีนะครับ ผงพะโล้นะครับ ไข่ต้ม สิบสอง ฟองนะครับ เต้าหู้เหลือง หมูสามชั้นสัก สี่ร้อย กรัมครับ รากผักชี กระเทียม และพริกไทยเม็ดนะครับ ก็นำรากผักชีนะครับ แล้วก็กระเทียม แล้วก็เม็ดพริกไทยนะครับ ใส่ในเครื่องปั่นนะครับ ปั่นให้ละเอียดเลยนะครับ หรือใครจะใช้แบบโขลกกับครกก็ได้นะครับ แล้วแต่ถนัดพอดีผมครกใหญ่ผมไม่มีนะครับ ก็ใช้ปั่นนะครับ ต้องปั่นให้ละเอียดนะครับ เวลาต้มแล้วจะได้ไม่ เครื่องเทศเราจะได้ไม่ลอยขึ้นมานะครับ ก็เมื่อปั่นเครื่องเทศเรียบร้อยแล้วนะครับ ปอกไข่หั่นเต้าหู้นะครับ สามชั้นที่เราหั่นไว้แล้ว แล้วก็เครื่องเทศ เตรียมไปเข้าครัวกันได้เลยนะครับ เตรียมเครื่องปรุงให้พร้อมนะครับ โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกก็ทอดเต้าหู้นะครับ ทอดแค่พอเหลืองนะครับ แล้วก็พักไว้นะครับ ก็ตั้งไฟใส่น้ำมันเล็กน้อยนะครับ ใช้ไฟอ่อนปานกลาง แล้วก็ใส่เครื่องเทศลงไป แล้วคลุกเคล้าเครื่องเทศผัดให้หอมขึ้นจมูกเลยนะครับ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลปี๊บสักสองทัพพี ต้องระวังอย่าให้น้ำตาลปี๊บนี่ไหม้นะครับ คนแล้วก็คอยดูเรื่อยๆ ต้องคอยดูไฟตลอดนะครับ แล้วก็ใส่หมูสามชั้นลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็ปรุงรสด้วยซอสฝาเขียวนะครับ รสชาติจำนวนปริมาณนี่แล้วแต่เราชอบนะครับ เราก็ใช้วิธีชิมเอานะครับ ซีอิ๊วขาวหนึ่งทัพพี อันนี้คือสัดส่วนที่ผมใช้นะครับ แล้วก็น้ำปลาอีกหนึ่งทัพพี คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ใส่ผงพะโล้ลงไปนะครับ ให้หมดซองเลยนะครับ เพราะเราต้มเยอะนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็เติมน้ำเล็กน้อยนะครับ พอแค่คลุกคลิกคลุกคลิก ก็คนจนเดือดนะครับ ก็มาทำการต้มที่หม้อต่อนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ใช้ไฟเหมือนเดิมนะใช้ไฟอ่อนถึงปานกลางนะครับ น้ำสะอาดเพิ่มลงไปนะครับ เติมทีละเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ใส่ไข่ต้มที่เตรียมไว้ ใส่เต้าหู้ทอดที่เราพักไว้เมื่อกี้นะครับ เติมน้ำอีกสักนิดนึงพอให้ท่วมไข่ต้มของเรานะครับ แล้วก็ปิดฝานะครับ พอเดือดได้ที่มาดูสีสันกันนะครับ โอเค สีสันใช้ได้นะครับ สวยงามทีเดียว ลองชิมสักหน่อยนะครับ เติมซีอิ๊วหวานสักเล็กน้อยนะครับ เพิ่มสีสันให้เข้มขึ้นสักนิด เสร็จแล้วก็ปิดฝาหม้อไม่ต้องสนิทนะครับ น้ำมันจะได้ไม่หวดลงแห้งนะครับ ต้มไฟอ่อนไว้สัก สามสิบ นาทีนะครับ พอเดือดได้ที่ก็ลองเปิดดูนะครับ โอเคใช้ได้นะครับ พะโล้นี่ยิ่งต้มนานๆนะครับ ไฟอ่อนๆไว้นะครับ ให้สีสันเข้าเนื้อเข้าไข่นะครับ จะดูน่ารับประทานนะครับ และยิ่งเก็บไว้กินมื้อต่อๆไปเนี่ยแล้วมาอุ่นกินนะน้ำจะยิ่งข้นและอร่อยมากเลยนะครับ สามารถกินอยู่บ้านได้หลายมื้อเลยนะครับ เสร็จแล้วก็พร้อมเสิร์ฟนะครับ โรยด้วยผักชีสวยงามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย